มาหาหมากผีผ่วนมาหาผลไม้ป่าครับผม นี่ พ้อหมากอีโก่ยอีกคือเก่านี่ครับ อีโก่ยหรือว่าองุ่นป่าเด้อครับเด้อนี่คือหน่วยที่พื้นยังบ่สุกครับผม นี่คือหน่วยสุกครับ แก้วอยู่ใส่พื้นแก้วมาดู ผีผ่วนสู้ผีผ่วนให้พี่น้องทำสู้เมืองแน่
จ้า
ผีผ่วน กำลังเริ่มสุกแล้วครับผีผ่วนก็ได้
โอ้เต็มเลยวะ
นี่ครับ เดี๋ยวสิพากิน เพิ่นถือไว้ถือไว้ถือไว้แบบนี้ถือไว้แบบนี้
หลายเนาะ
อ่า ครับปวดแขนบ่ล่ะ เนยสุก บีบออกมาเป็นแบบนี้ครับช้ำๆครับผม รสชาติก็สิหวานอมเปรี้ยวด้วยครับเด้อ
โอ้ หน่วยยังบ่สุกนี่เต็มต้นเลย เพิ่นสุกก่อนก็มี
แล้วเราก็ค่ายในทิม เอาไปตำก็แซ่บแล้วครับเด้อ ตำใส่เปียกใหม่ครับ เอาเม็ดไปปลูกก็ได้เลยครับเอาเม็ดไปปลูกอยู่บ้าน เม็ดพื้นเป็นประมาณนี้ครับผม เอาเนี่ยกลับไปบ้านเขา ได้กินน้อยสดให้ ย่อยๆก่อน มาเจียวเอาเจียวอยู่กับเจ้าของ
อ้าวอยู่กับเจ้าของแม่ <laughs> โอ้
อืม นี่แก้ก่อน แก้แล้วเราท่านสุก
ก็เริ่มสุกแล้ว
อยู่เพื่อนพุ่นดิ
อืม หลายอยู่ดิ
ไปเดี๋ยวพี่เพื่อนก่อน
เอา
ไปไปบ้าน ไปไปตำ โอ้เพื่อนพุ่นนะหอยเต็มอยู่เพื่อนพุ่น
เออ
มันเจ้าหอดบ่ทันล่ะสูงแท้
ไม่ยี่หอดบ่ล่ะ <laughs>